เพจดังเปิดโปรไฟล์ ธนกร สวคนดัง ใกล้ชิดพิธา อดีตชาวประมงสู่เวทีวุฒิสภา Facebook เพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่า แฮชแท็ก ทุกคนคะ แนะนำสวคนดังค่ะ สวธนกร ถาวรชินโชติ อดีตชาวประมงสู่วุฒิสภา นายธนกรจบการศึกษาในระดับปริญญาโท คณะรัฐประศาสนศาสตร์ เป็นนายกสมาคมการประมงแสมสาร และรองประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย นายธนกรผลักดันและทำกิจกรรมร่วมกับนายพิธาและสสพรรคส้ม ขณะเป็นพรรคก้าวไกล จากนั้นนายธนกรสมัครเข้ารับการเลือกสว กลุ่ม หก กลุ่มอาชีพทำสวน ป่าไม้ ปศุสัตว์ ประมง มีส่วนร่วมในการผลักดันพรกประมง จนเป็นสวในที่สุด